รู้ไหมหลวงพ่อท่านให้วางใจยังไง ท่านเห็นแบบไหน ท่านถึงวางใจได้ ท่านบอกว่าลูกเอ๋ย สิ่งที่เขาแสดงอ่ะ ก็ไม่ใช่เขา แล้วตัวที่มันบีบคั้นเขาอ่ะ ก็คือความโกรธน่ะ ก็ไม่ใช่เขา และไอ้ตัวที่กำลังรับสภาวะโกรธคือร่างกายนั้นน่ะ ก็ไม่ใช่เขา แต่เขาน่ะถูกอกุศลกรรมมันบีบคั้นน่ะ ถูกความเศร้าหมองมันบีบคั้นจิตเขาอ่ะ บีบคั้นจนกระทั่งมันต้องมาประทุษร้ายเราอ่ะ เองจะไม่สงสารเขาเหรอลูก โอ้เราเห็นแบบนี้เป็นไง เราจะ โอ้ยสูดหายใจลึกๆเลยว่าแบบจะทำอะไรกับเขาดีอย่างนี้เนาะ มันก็ทำได้แค่อะไรอะ สงสารเนาะ สงสารที่แบบต้องแสดงอาการเกรี้ยวโกรธขนาดนั้น ต้องพยายามหาวิถีทางทำร้ายเราแบบนั้น พยายามคิดหาหนทางเพื่อให้เราเศร้าหมองต่างๆนานา ไอ้อารมณ์พวกนี้ถามว่าใครทุกข์ก่อน เขานะ และเขาก็ไม่รู้อีกว่ามันไม่มีอยู่จริง ไอ้คนที่เขาโกรธเนี่ย ก็ไม่มีอยู่จริง ณ วันหนึ่งไอ้คนที่ถูกโกรธก็ต้องตาย ไอ้คนโกรธก็ต้องตาย อารมณ์มันก็สลาย ไม่มีอะไรอยู่จริงเลย แต่เขาดันเอาเรื่องนี้เป็นจริงเป็นจังซะงั้น ดังนั้นสิ่งตรงนี้แหละ ถ้าเราเข้าใจตามความเป็นจริงนี้มันจะให้อภัยคนง่ายมากๆ โดยที่ ไม่ต้องไปพยายามหาเหตุหาผลน่ะ เพราะว่า มันเกิดเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันหมด ดังนั้นมันเลยจึง จะช่วยเขายังไงดี แต่อันดับแรกเวลาช่วยเขาไม่ต้องไปบอกนะ อุ้ยฉันไม่ถือโกรธเธอนะ อย่างเงี้ย อย่าเด็ดขาด ไอ้คนที่มันกำลังโกรธเราอยู่เราไปพูดงั้นมันจะเกิดอะไรขึ้น ยิ่งโกรธ สิ่งหนึ่งที่ทำได้ก็คือละไปก่อน ตอนนี้ไฟมันกำลังเผาเนี่ย ไม่ควรที่จะวิ่งหาอะไรมาดับ เพราะมันดับไม่ได้หรอก เราควรที่จะถอยออกมาก่อน อย่าเพิ่งไปเล่นกับไฟ พออารมณ์เขาสงบระงับแล้วนะ เราค่อยไปพูด ให้เขาเข้าใจ ถ้าเมตตาก็แล้วทำทุกอย่างก็แล้ว ก็ต้องยอมรับกฎของกรรม ทุกคนมี แต่สิ่งหนึ่งที่ผู้ที่เห็นความเป็นจริงแบบนี้มันจะสงสารมากๆว่าโอ้ย เราก็เคยเป็นแบบนั้นเนาะ เขาก็น่าจะทุกข์ทรมานมากๆอ่ะ ดังนั้นมันเลยอารมณ์ของความเมตตามันจึงไหลออกแบบ ไม่ต้องพยายามที่จะไหลออกด้วยความเมตตา ดังนั้นเขามีอะไรเพียงพล้ำมาให้เราช่วยเราก็จะช่วย แทนที่จะโกรธเนาะ แทนที่จะต้องโกรธคนที่มาทำร้ายเรา มาว่าเรามาด่าเรา แต่มันกลับมองแค่ว่าเธอสงบระงับเมื่อไหร่ เธอเห็นความเป็นจริงเมื่อไหร่ เธอให้เราช่วยได้เมื่อไหร่เราจะช่วย มันไม่ได้มากลับมามองแล้วว่าเราจะเอาคืนเมื่อไหร่ไม่มี ดังนั้นอารมณ์พระอริยเจ้าท่านจะเลี้ยงจิตของท่านแบบนี้ ถามว่าเลี้ยงด้วยอะไรไม่ได้เลี้ยงด้วยการคิด แต่เลี้ยงด้วยการเห็นตามความเป็นจริง เห็นไหมครับมันเห็นก่อนเห็นความจริงก่อนซึ่งในภาษาพระท่านเรียกว่าวิปัสสนาญาณ นี่คือการรู้แจ้งตามความเป็นจริงว่าเขาทุกข์แบบนี้เราทุกข์แบบนี้แล้วเราจะไปเอาอะไรกับเขาล่ะอันที่สองมันไม่มีอะไรอยู่จริงเลยอ่ะ แล้วเราจะไปตีโพยตีพายสู้รบปรบมือกันเพื่ออะไรมันไม่เกิดประโยชน์ แล้วเรื่องคนนั้นอยากได้อันนั้นคนนี้อยากได้นี้ ได้แล้วยังไง คนที่ได้ไม่สูญสลายหรือสิ่งที่ได้มันไม่หายไปหรือคนที่รับมันจะไม่ตายหรือยังไง เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยพอเรามองแบบเนี้ยปุ๊บ เวลาให้มันจึงขาดขาดขาดออกไปเลย ให้โดยที่แบบไม่ต้องมานั่งหวังว่ามันเป็นของเราอยู่ อันนี้คืออารมณ์ท่านจะปล่อยออกไปแบบนี้เพราะว่าเข้าใจความเป็นจริงว่ามันไม่มีอะไรอยู่จริงหรอกบนโลกใบนี้นะ แล้วอารมณ์ก็ไม่มีอยู่จริงหรอก แต่สิ่งที่มีอยู่จริงคือเราจะทำยังไงให้จิตของเราที่เป็นห้องเนี้ย มันไม่ทำร้ายตัวเราเองไม่ทำร้ายคนอื่นแล้วก็ให้ผู้รู้ที่มันกำลังหลงเรื่องราวต่างๆอยู่เนี่ย มันตื่นและเบิกบานได้เสียที ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า อันนี้แหละคือสิ่งที่เราจะทำ จนกว่าชีวิตเราจะหาไม่ ก็คือหมดอาลัยอาวรณ์ในโลกทั้งสามคือมนุษย์เทวโลกแล้วก็พรหมโลกแล้ว